ผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงสายอีสานบ้านเฮาเนี่ยเสร็จเมื่อไหร่นะครับก็จะเป็นโครงการที่ดีนะครับสำหรับ พวกเราชาวอีสานด้วยนะครับแล้วก็ประเทศไทยด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีสำหรับพี่ๆชาวสวนยางและก็คนกรีดยางทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับในช่องของ Boy variety Channel ด้วยนั่นเองนะครับหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าไอช่องนี้มันทำอะไรของมันวะ <laughs> มีทั้งบางทีก็มีคอนเสิร์ตมีนักร้องนะครับนะมีเวทีแสงสีเสียงด้วยนะครับ ผมก็ทำอยู่ด้วยนะครับนะผมรับงานดนตรีด้วยนะครับวงหมอลำซิ่งหมอลำนะครับนักร้องนะหรือใครที่อยากจะเช่าเครื่องเสียงคาราโอเกะนะครับนะก็มาเช่ากันได้ติดต่อได้ผมอยู่บึงกาฬนะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับแล้วกรีดยางด้วยนะครับทำสวนยางด้วยนั่นเองนะครับอ่ะโอเค ผมไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าผมใช้ชื่อช่องเป็นชื่อ Boy Variety นะครับเพื่อที่จะได้ทำคลิปได้หลากหลายนะครับถ้าเกิดเป็นคลิปในเรื่องของเกษตรอย่างเดียวนะครับก็จะมีความรู้สึกว่า เราอาจจะไม่เก่งมากเพียงพอนะครับที่จะทำคลิปอย่างต่อเนื่องนะครับก็เลยคิดว่าโอเคเราทำเป็นในแนววาไรตี้แล้วกันนะครับนะฮะมีทั้งความรู้ด้วยมีท่องเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็มีเกษตรเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะได้ผสมผสานกันครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมา พูดคุยในเรื่องราวของเรื่องใกล้ตัวในเรื่องของราวของการขนส่งคมนาคมนั่นเองนะครับกับเรื่องราวของรถไฟความเร็วสูงในวันนี้นะครับเป็นความร่วมมือนะครับระหว่างรัฐบาลจีนนะครับกับรัฐบาลไทยนั่นเองนะครับนะแล้วก็โครงการนี้นะครับเป็นโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะครับก็โดยสำคัญที่ผมนำมาพูดวันนี้เพราะว่ามันจะผ่านภาคอีสานบ้านเฮาด้วยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับสำหรับเรื่องราวของรถไฟความเร็วสูงนะครับสายไทยจีนซึ่งบางทีเขาก็เรียกว่าสายกรุงเทพโคราชหนองคายนะครับก็แล้วก็ผ่านมาหลายๆจังหวัดด้วยนั่นเองนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดของโครงการนี้กันเลยนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงสายอีสานบ้านเฮาเนี่ยเสร็จเมื่อไหร่นะครับก็จะเป็นโครงการที่ดีนะครับสำหรับ พวกเราชาวอีสานด้วยนะครับแล้วก็ประเทศไทยด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าโครงการนี้เขามุ่งหวังที่จะเข้ามาพัฒนาโครงการระบบนะครับรถไฟความเร็วสูงในประเทศไทยเพื่อที่จะให้เชื่อมต่อกันเข้ากับเส้นทางของรถไฟความเร็วสูงจีนลาวคุนหมิงเวียงจันทน์นั่นเองนะครับเพื่อให้ก่อเกิดเป็นเส้นทางสายไหมเส้นใหม่นั่นเองนะครับที่จะสามารถที่จะเชื่อมต่อกับประเทศกลุ่ม CLMV อันได้แก่จีน ลาว มาเลเซีย และเวียดนามนั่นเองนะครับ เข้ากับไทยเป็นเขาเรียกว่าเป็นผืนเดียวกันเลยนะครับ โครงการนี้นะครับ เท่าที่ทราบนะครับมีข้อมูลนะครับวงเงินลงทุนที่ 180,000 ล้านบาท ซึ่งรัฐบาลไทยเนี่ยจะลงทุนในสัดส่วนที่ 51% ก็หมายความว่าจะเป็นผู้บริหารนั่นเอง แล้วก็รัฐบาลจีนจะร่วมลงทุนในสัดส่วน 49% นะครับ โดยคร่าวๆนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับโครงการรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันเป็นอภิมหาอมตะจริงๆนะครับนะเพราะเนื่องจากว่า ผ่านมาถึง3รัฐบาลเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลท่าน อภิสิทธิ์เวชชาชีวะสมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับในพ.ศ. 2553 มาถึง 2556 ในสมัยที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับนะแล้วก็พอมาถึงนะครับในยุคที่นะครับประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถที่จะสร้างได้ก็คือมาถึงรัฐบาลคสช.นะครับก็ได้มีการทำบันทึกความเข้าใจกับระหว่างหน่วยงานรัฐบาลจีนอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ นี่นะครับ โครงการคร่าวๆเขาก็รัฐบาลจะเป็นผู้ดำเนินการลงทุนด้านโยธาทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียวได้ใช้เงิน 179,000 ล้านบาทนะครับรัฐบาลจะเป็นผู้ พัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ทางรถไฟเพื่อให้เกิดกระแสหมุนเวียนเงินหมุนเวียนในประเทศนั่นเองนะครับวัสดุก่อสร้างใช้วัสดุภายในเป็นหลักนั่นเองนะครับโครงการนี้ได้แบ่งช่วงการดำเนินงานออกเป็น4ช่วงนะครับได้แก่ช่วงของกรุงเทพบางซื่อนะครับแล้วก็แก่งคอย กรุงเทพนี่ก็จะเป็นสถานีบางซื่อแก่งคอยนะครับนครราชสีมานะครับที่เริ่มต้นการก่อสร้างไปเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2560 นั่นเองนะครับโครงการนี้นะครับได้แบ่งช่วงดำเนินการออกเป็น 4 ช่วงได้แก่ช่วงกรุงเทพสถานีบางซื่อแก่งคอยและแก่งคอยนครราชสีมานั่นเองนะครับ ก็เป็นคร่าวๆนะครับ รถไฟความเร็วสูงไทยจีนสายอีสานเป็นระบบรถไฟฟ้าที่มีโครงสร้างระดับดินแล้วก็ยกระดับตลอดโครงการนะครับแล้วก็จะมีแนวเส้นทางที่รองรับการเดินทางจากชานเมืองจากทิศเหนือ ของกรุงเทพมหานครฝั่งเหนือแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับด้านเหนือแล้วก็ภาคอีสานเข้าสู่เขตใจกลางเมืองได้อย่างรวดเร็วนะครับโดยแนวเส้นทางเริ่มต้นจากสถานีกลางบางซื่อนะครับวิ่งตรงไปทางทิศเหนือในเส้นทางเดียวกับรถไฟความเร็วสูงตะวันออกผ่านท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงนะครับสีแดงเข้มรถไฟฟ้าเชื่อมท่าอากาศยานสุวรรณภูมินั่นเองนะครับจากนั้นรถไฟนะครับ ทางรถสายเหนือไปจนถึงชุมทางบ้านทาชีนะครับแนวเส้นทางจะเบี่ยงไปใช้แนวเส้นทางรถไฟสายอีสานไปตลอดทางจนถึงสถานีแก่งคอยซึ่งจะเป็นสถานีชุมทางที่แยกสายไปเชื่อมต่อเข้ากับสายตะวันออกที่สถานีฉะเชิงเทรานะครับจากนั้นรถไฟฟ้าความเร็วสูงก็จะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็สิ้นสุดเส้นทางในระยะแยกที่สถานีนครราชสีมานั่นเองนะครับซึ่งนะครับสถานีจะตั้งอยู่บริเวณสถานีรถไฟนครราชสีมาเดิมนะครับระยะรวมระยะทางในช่วงแรกเนี่ย253 กิโลเมตรใช้เวลาในการเดินทางนะครับจากสถานีกลางบางซื่อถึงนครราชสีมาหรือโคราชเนี่ย1ชั่วโมง30 นาทีนะครับจากกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับนะสำหรับพี่น้องชาวภาคอีสานของเรานั่นเองนะครับเราก็จะได้มีเขาเรียกว่ารถไฟความเร็วสูงนะครับมีการเดินทางนะครับอย่างสะดวกสบายนั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับจากนั้นเส้นทางจะมุ่งหน้าขึ้นทางเหนือเพื่อไปยังประเทศลาวโดยจะผ่านสถานีชุมทางบัวใหญ่นะครับขอนแก่นอุดรธานีแล้วก็จะสิ้นสุดที่จังหวัดหนองคายระยะของช่วงนี้นะครับจะเป็นระยะทาง 354.5 กิโลเมตรนะครับโดยรวมระยะทางตลอดเส้นทางนะครับทั้งหมดของโครงการนี้ก็คือ608 กิโลเมตรนะครับโดยทั้งหมดเนี่ยนะครับจากเดินต้นสายนะครับบางซื่อจนมาถึงหนองคายจะใช้เวลานะครับทั้งหมดในการเดินทาง2 ชั่วโมง 15 นาทีนะครับจากนครราชสีมาและ 3 ชั่วโมง 45 นาทีจากกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับแนวเส้นทางต่อจากนี้จะเป็นแนวเส้นทางรถไฟลาวจีนแล้วนะครับต่อจากหนองคาย กระเถิบออกไปยื่นออกไปนะครับเพื่อเป็นการเดินทางไปยังเวียงจันทน์ประเทศลาวนะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงคุนหมิงประเทศจีนนะครับระยะทางนี้จะรวมนะครับนะเป็นช่วงนะครับ 1,011 กิโลเมตรนะครับเฉพาะในประเทศลาวเนี่ยจะมีความยาวของเส้นทางเนี่ย417 กิโลเมตรนะครับโดยใช้ระยะเวลาในการเดินทางจากกรุงเทพมหานครถึงคุนหมิงนะครับประเทศจีนเนี่ยจะใช้เวลา 13 ชั่วโมง 30 นาทีนะครับนี่นะก็เป็นโครงการที่ดีนะครับที่วันนี้อยากจะนำมาพูดคุยนะครับให้ พี่ๆน้องๆในจังหวัดภาคอีสานนะครับอ้อผมลืมแนะนำตัวนะครับผมเป็นคนจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นเขยจังหวัด นครพนมนะครับแม่ยายผมอยู่นครพนมแฟนผมเป็นคนนครพนมนะครับ อำเภอเมืองนะครับจังหวัดนครพนมบ้านโพตากนะครับ นี่ก็แนะนำตัวไปเลยนะครับหลายคนบอกเอ๊ะทำไมไม่พูดภาษาอีสานนะครับเพราะว่าผมยังพูดอีสานไม่แข็งแรงนะครับ <laughs> โอเคครับเห็นว่ามันเป็นโครงการที่ดีเลยวันนี้นำมาเล่าให้ฟังกันนะครับแล้วก็ใกล้เสร็จแล้วด้วยนะสำหรับรถไฟความเร็วสูงนะครับนะก็ เริ่มก่อสร้างนะครับตั้งแต่ ปี 60 มาแล้วนะครับนะตอนนี้ก็มีการเวนคืนที่ดินหลายๆคนนะครับที่อยู่ในเขตนครพนมหนองคายนะครับก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าโครงการนี้มีการเริ่มที่จะนะครับ เวนคืนที่ดินไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอเคก็เป็นความคืบหน้านะครับเดี๋ยว มีความคืบหน้านะครับนะ อีกนะสำหรับเรื่องราวของรถไฟความเร็วสูงเมื่อไหร่นะครับผมจะนำมาเล่าให้ แฟนๆนะครับแล้วก็ผู้ชมของช่อง Boy Variety Channel ของผมนะครับได้รับฟังกันนะครับในเรื่องราวของการอัปเดตในเรื่องราวของรถไฟความเร็วสูงนะครับถ้าเสร็จสมบูรณ์นะครับจะเป็นรถไฟที่สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับนะฮะวันนี้ยังไงต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับนะสำหรับข้อมูลดีๆจากการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วก็กระทรวงคมนาคมด้วยนั่นเองนะครับที่เอื้อเฟื้อนะครับภาพวิดีโอสวยๆนะครับนะรูปแบบของรถไฟฟ้าสถานีรถไฟฟ้าต่างๆนะครับให้เรานะครับผู้ชมทางช่อง Boy Variety Channel ได้อัปเดตกันนั่นเองนะครับโอเค
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับนะสำหรับข้อมูลของรถไฟฟ้าความเร็วสูงนั่นเองนะครับหลายคนดูแล้วก็โอ้ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับนะบางคนก็เฉยๆนะก็ไม่ว่ากันนะครับแต่บางคนก็ตื่นเต้นแล้วก็จะเห็นถึงความเจริญก้าวหน้าในเทคโนโลยีต่างๆนั่นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดทั้งหมดเป็นกำลังใจให้สำหรับการทำคลิปต่อๆไปด้วยและสำคัญที่สุดการกดติดตามนะครับท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับนะของ Boy Variety Channel โดยเฉพาะเรื่องราวของรถไฟความเร็วสูงนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบคลิปกดแชร์เข้าไปในไทม์ไลน์ของ LINE ก็ดีนะครับแอปพลิเคชัน LINE ก็ดีใน Facebook ก็ดีด้วยนะครับจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับนะเจอกันในคลิปต่อๆไปนั่นเองสวัสดีครับสวัสดีครับ